ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเดินทางมาพร้อมกับเสียงเล่าลือเล่าอ้างกันนะครับว่ากระแสน้ำยังเชี่ยวอยู่ไหมครับผลสรุปแล้วนะครับดูเอาเลยนะครับผมกระแสน้ำยังเชี่ยวกรากอยู่เหมือนเดิมนะครับและปริมาณน้ำยังมากอยู่มีน้ำวนเป็นบางจุด และตรงนี้ก็เป็นน้ำวนที่ใหญ่นะครับของตรงสามแยกวัดพนัญเชิงนะครับ มีท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าอยากดูเรือหกลำขาขึ้นทวนน้ำนะครับผมวันนี้นะครับปูพระเครื่องนะครับได้ออกเดินทางนะครับมาปักหลักตั้งกล้องนะครับอยู่ประมาณสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม เห็นน่านน้ำตรงนี้แล้วคิดว่าวันนี้น่าจะได้ถ่ายทอดบรรยากาศของเรือห้าหกลำหรือไม่ก็ยังสี่ลำนะครับผมตอนนี้มีเรือ ส่ง ผู้โดยสารนักท่องเที่ยวนะครับ ขยับเข้าซ้ายแล้วนะครับเสียงดังกระหึ่มกระหึ่มมาเลยผมคิดว่าน่าจะนี่ไงมาแล้วครับผมมาแล้วนะครับ เรือโยงลากทวนน้ำนะครับ วันนี้นะครับนับดูนะครับว่าจะมีสักกี่ลำนะครับผมที่จะเข้ามาในน่านน้ำตอนนี้แล้วนะครับเป็นขบวนแถวเรียงกันมาอยู่นะครับยังไม่แยกขบวนผมยังนับไม่ได้ว่าจำนวนมีเท่าไหร่นะครับแต่ที่เห็นเห็นตอนนี้ห้าลำแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลำแล้วนะครับผม ช่วงนี้นะครับจะยังเป็นช่วงทางตรงนะครับเขามากันเขาก็จะใส่กันเต็มที่นะครับเพื่อจะดึงเรือโป๊ะนะครับสินค้าที่มันทุกของมาเต็มลำนะครับผมให้มันขึ้นแบบทางตรงเนี่ยมาก่อนนะครับผมเพราะตอนนี้มันฝ่า กระแสน้ำด้วยนะครับผมน้ำก็ไหลเชี่ยวด้วยต้องเร่งเครื่องแบบนี้นะครับดูนะครับควันขโมงกันแบบนี้เสียงของเทอร์โบดังทุกลำแล้วนะครับผมดูครับควันที่ออกมานี่คือจมคันเร่งแล้วนะครับผมนี่นะครับแบบนี้ครับสังเกตตรงกลางครับผม ยังไม่ได้เห็นเขาแปรขบวนนะเดี๋ยวให้เขาแปรขบวนออกมาชัดๆก่อนนะครับเราจะได้มาลุ้นกันนะว่าวันนี้หกลำหรือไม่นะครับแต่ที่เห็นเห็นตอนนี้ห้าลำแล้วดูนะครับเขาจะใส่กันมาก่อนอย่างนี้ครับเพื่อจะดึงเรือโป๊ะข้างหลังอ่ะเพราะตรงนี้ยังเป็นทางตรงอยู่นะครับแล้วเขาก็ถึงตีโค้งนะครับเขาวางแผนวางภารกิจมายังไงวันนี้เดี๋ยวดูครับเริ่มมีการเบนแล้วนะครับนี่นะครับโอ้โหดูเมื่อกี้เชือกนะครับเด้งน้ำนี่สะบัดน้ำนี่กระจายเลยนะครับผมฝั่งซ้ายของจอนะครับ ที่ผมตั้งกล้องตรงนี้เริ่มแปรขบวนออกมาแล้วนะครับคู่หนึ่งนะครับตอนนี้เห็นแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลำเป็นแน่แท้แล้วนะครับผมหกลำชัดเจนแล้วควันขโมงเลยนะครับเด้งซ้ายออกมาแล้วนะเด้งซ้ายแล้วแต่สังเกตดูนะครับคู่กลางนะ คู่กลางนี่แบบอืมเรือมันต้องดึงอะต้องจังหวะนะครับ ดูนะครับแล้วก็เร่งเร่งทางบานซ้ายอีกนะครับ คู่หนึ่งนะครับควันนี่ขโมงเลยนะให้โป๊ะเนี่ยมันเริ่มเริ่มจะเข้ามานะครับผมยิ่งทวนน้ำด้วยนะครับตรงนี้ต้องคันเร่งบวกกับทักษะของพี่ๆนักเดินเรือนะครับแผนการที่วางไว้ดูครับฝั่งสุดจอนะครับควันขโมงเลยคู่นั้นนี่ต้องดึงออกแรงเต็มที่นะครับเพื่อจะให้หัวน่ะของโป๊ะมันบานกลับเข้ามานะครับผมแล้วก็อีกสองลำประคองนะครับดูนะครับตอนนี้ ส่วนลำที่อยู่ใกล้ชิดกับปูพระเครื่องนะครับเอียงขวาไปเลยนะครับผมนี่ครับใกล้ครับใกล้แล้วโอ้โหตอนนี้หายใจแทบจะเบียดรถกาบเรือแล้วนะครับผม วิ่งผ่านหน้ามาแบบนี้เลยนะครับผมเลี้ยงกันอือหือทอดยาวสวยงามอีกแล้วนะครับช่วงนี้นะเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับหาชมได้แค่ช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับ พอหลังจากนี้ไปนะครับลำเดียวเขาว่ากันว่าพี่ๆเขาบอกว่าลำเดียวก็เอาอยู่นะครับนี่ครับเรียงกันไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกลำครับ เต็มน่านน้ำเลยนะครับดูนะครับโอ้โหแล้วแล้วตรงเนี้ยมันเป็นทางตรงอีกอีกทีนึงนะครับก่อนจะไปถึงโค้งซ้ายนะดูนะครับเขาเร่งเครื่องกันควันขโมงเลยครับมีเท่าไหร่ใส่กันเต็มเหนียวครับ ทุกลำนะครับแล้วก็ไปพร้อมกันนะครับสังเกตจากเชือกได้นะครับเชือกก็จะตึงนะครับแล้วก็แนวหน้านะครับระดับของเรือนะครับมันเสมอกันนะครับนั่นหมายความว่าพี่ๆเขาพร้อมใจกันนะครับเราเหยียบคันเร่งไปพร้อมกันส่งคันเร่งไปพร้อมกันนะครับ เพื่อจะลากเรือโป๊ะเรือสินค้านะครับที่มันทวนน้ำ ทั้งน้ำหนักเรือ น้ำหนักสิ่งของที่นำบรรทุกมานะครับบวกกับกระแสน้ำที่มัน ไหล ย้อนลงมานะครับพวกพี่เขาต้องเร่งเครื่องดันส่งกันขึ้นไปนะครับผมแล้วก็พี่ๆนะครับที่เขาอยู่บนเรือนะครับตอนนี้ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมสังเกตเห็นพวกพี่ๆเขาใส่ชูชีพกันหมดแล้วนะครับ ส่วนเรือตงหลังเนี่ยครับ ปกติอะเรือตงหลังถ้าเป็นขาล่องตามน้ำมาเอาไว้ดึงนะครับ ล้างไว้ไม่ให้ปลายเนี่ย มันไปฟาดกับตลิ่งแต่ตอนนี้นะครับทวนน้ำมาแบบนี้นะครับเรือโต่งหลังนะครับขึ้นข้างเลยครับแล้วก็ ดัน ไปข้างหน้าอย่างนี้ครับ เพื่อจะให้เรือโป๊ะมันพุ่งขึ้นไปนะครับ อย่างนี้เป็นเรือกระเตงกระเตงข้างเลย แต่จริงๆมันก็เป็นเรือตรงเรือตรงหลังครับ อย่างวันนี้นะครับภารกิจของพี่ๆเขาเสร็จไปบางคนบางท่านแล้วนะครับนะครับ เรือบางอันถ้าเสร็จภารกิจเขาจะถอนถอนออกนะครับถอนออกก็คือปล่อยเชือกครับปล่อยเชือกออก แล้วพี่ที่เหลือเขาก็จะดันให้พ้นกับคุ้งน้ำซ้ายนี้นะครับขึ้นไปนะครับผม ผมจะเก็บบรรยากาศให้ดูกันจนกว่าพี่เขาจะไปสุด ตรงขอบโค้งนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการส่งพวกพี่ๆเขานะครับทั้งเรือ สินค้าแล้วก็เรือโยง ที่นำส่งขึ้นไปนะครับผม ภาพเหล่านี้นะครับจะหาชมได้นะครับก็ ในช่วงฤดูนี้ครับฤดูน้ำหลากนะครับน้ำมันจะเยอะมันจะแรงนะครับแล้วก็ต้องเห็นภารกิจของผู้พี่ๆเขาหลายลำนะครับที่จะช่วยกันทวนกระแสน้ำขึ้นไปส่งเรือสินค้านะครับผมก็จะพยายามเก็บมารายละเอียดมาให้ได้เยอะๆนะครับทั้งสี่ลำสามลำสองลำลำเดียวหรือว่าห้าลำหกลำเจ็ดลำยังไงผมจะพยายามมาเรื่อยๆติดตามให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะถ้าหลังจากฤดูน้ำหลากไปแล้วเนี่ยภาพอย่างนี้จะหาชมได้ยากแล้วนะครับผมวันนี้เป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆเดินเรือทุกๆท่านประสบความสำเร็จปลอดภัยเรือสินค้าปลอดภัยไปถึงเป้าหมายนะครับวันนี้กราบสวัสดีครับขออำนาจ คุณหลวงพ่อโต ดลบันดาลปกปักรักษาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ปูพระเครื่องสวัสดีครับ